สวัสดีครับ ผมอาร์ตอัครรัตน์ภูสนพงศ์จากแบรนด์อัครรัตน์ดีไซเนอร์ออกแบบชุดประจำชาติบนเวที MissUniverse Thailand ในปีนี้ครับ และถ้าเมื่อย้อนไปในปี 2020 นะครับ ชุดไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมัจฉา หรือชุดปรากัดไทยแลนด์ ยังคงสร้างความจดจำและตำนานให้กับบนเวที MissUniverse และในปีนี้นะครับผมเราจะมาสร้างตำนานชุดประจำชาติไทยบนเวที MissUniverse ครั้งที่ 74 ซึ่งประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดประกวดในครั้งนี้ครับ ชุดสุวรรณรากษาพญายักษ์พิทักษ์สุวรรณภูมิ ได้เห็นรูปปั้นประติมากรรมยักษ์นะครับที่หน้าพระอุโบสถในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม รู้สึกถึงการปกป้องพิทักษ์ศาสนา โดยชุดนี้นะครับจะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวนะครับรูปลักษณ์ของตัวยักษ์ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างนะครับท่าทางหรือแม้กระทั่งในทางความเชื่อของคนไทย นั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณชุดนี้จึงมีแรงบันดาลใจจากความเชื่อนำมาเชื่อมโยงเรื่องราว ให้เกิดเป็นภาพลักษณ์ที่ทำให้ทุกคนได้จดจำท่านในลักษณะของผู้พิทักษ์ครับ องค์ประกอบของชุดนี้นะครับผมก็จะมีตัวชุดครับ เครื่องประดับ ตัวธง แล้วก็หน้ากากรวมถึงรองเท้าด้วยครับผม งานศิลปะชิ้นนี้นะครับมันไม่ใช่เพียงแค่เครื่องแต่งกายอย่างเดียว แต่หากคืองานศิลปะที่แฝงไปด้วยความหมาย แล้วก็นัยยะที่ลึกซึ้งมาก โดยเฉพาะดวงไฟที่อยู่บริเวณหน้าอกครับ ดวงจิตวิญญาณเหล่าทหารกล้าที่สู้รบเพื่อปกปักรักษาบ้านเมืองนะครับ บริเวณที่เป็นอินทนูหรือโครงสร้างของตัวชุด ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโขน เครื่องแต่งกายของยักษ์นะครับผมในโขนพระราชทาน ซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาติไทยสำหรับชุดนี้นะครับผมก็ได้ถ่ายทอดอารมณ์ แล้วก็เรื่องราวในการนำเสนอให้กับนางงามที่สวมใส่ชุดนี้นะครับ มันจะไม่ใช่แค่ชุดไทยธรรมดา แต่ชุดนี้ต้องแสดงออกถึงความหนักแน่น เข้มแข็ง แล้วก็สามารถนำเสนอบนเวทีโลกให้รับรู้ถึงความแกร่งของหญิงไทยครับ ผลงานชิ้นนี้ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องแต่งกาย หากคือผลงานศิลปะชิ้นเอกที่แบรนด์อัครรัตน์นั้นตั้งใจสรรสร้าง บางครั้งศิลปะไม่ได้เลือกให้ตอบคำถาม แต่หากถูกเลือกให้วางคำถาม เพื่อรอวันค้นหาโดยตัวคุณเองครับ
ชุดยักษ์สุวรรณรากษาพญายักษ์พิทักษ์สุวรรณภูมิ ไม่ใช่แค่ชุดประจำชาติ แต่หากคือเกราะแห่งเกียรติที่แฝงไปด้วยความกล้าหาญความแข็งแกร่ง และผู้พิทักษ์ที่ปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทย นี่คือความภาคภูมิใจที่ห้องเสื้ออาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์ประกาศให้โลกได้รับรู้ถึงความตั้งใจในการถ่ายทอดความเป็นไทย บนเวทีระดับโลกค่ะ